กรมอุตุแจ้งเตือนสถานการณ์เอลนีโญปีนี้ยังคงต่อเนื่องนะครับ อาจจะเกิดภาวะภัยแล้งมากกว่าที่คิดได้ ขอให้พี่น้องประชาชนและเกษตรกรเตรียมความพร้อมให้ดี ใช้น้ำอย่างประหยัดและมีที่กักเก็บน้ำนะครับ โดยกรมอุตุคาดการณ์ว่าสถานการณ์เอลนีโญยังคงมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปี 66 นี้ และอาจลากยาวไปจนถึงปีหน้า เอลนีโญก็คือฝนน้อยกว่าปกตินะครับ จึงได้ประสานให้โครงการชลประทานทุกแห่งเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้น ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า 2 ปี ควบคู่ไปกับ 5 มาตรการในการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนของกรมชลประทาน ประกอบด้วย 1. น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องเพียงพอตลอดทั้งปี 2. บริหารจัดการน้ำท่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. ส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกพืชโดยใช้น้ำฝนเป็นหลัก 4. กักเก็บน้ำในเขื่อนไว้ใช้ให้มากที่สุด 5. บริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัย ในส่วนของพี่น้องประชาชนอย่างเราเราก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัด และวางแผนในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในครัวเรือนและชุมชนของเรา